กินข้าวเที่ยงกันจ้า
อ้าวมากินทำไมพี่น้องพากันเบิ่งอยู่เฮ็ดพี่สังอยู่นี่นะ
มากินข้าวเที่ยงกันเด้อ
ปลาเหลือนั้นไปเนาะปลาเหลือนอลาบบอก
ลาบหมู
ลาบหมูว่าเขาเอา
น้ำตกค่ะนี่ลาบน้ำตกค่ะ
มันบ่ แซ่บหลายแกงหน่อไม้พี่น้อง
น้ำตกก็เป็นตาแซ่บค่ะ อ่านี่ค่ะเป็นตาแซ่บจังเลย
มากินแกงหน่อไม้นะคะ
แซ่บด้วยนะ
เขาหิวข้าวไหม
กินโลดแซ่บ
ถ้าบ่มีผู้กินบ่ไม่ได้
มาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้
ผู้กินบ่
ไม่ใช่ว้าวเลยไม่ได้ไม่ได้ว้าวเลยไม่ได้ที่พี่เด้อ แล้วหิวข้าว
เอากินเลยค่ะเอากินเลย
อัน เจ๊น้อยเด้อสะ
เขา เจ๊น้อยก็ไปไหว้อันนั้น
โอ้ไปไหวอยู่พุ่น กินข้าวกันนะคะ
เออ
กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกันนะคะ มันยังมีจืดบ่เบะ
จะติดตามตลอดนะคะขอบคุณมาก
อืม
ถ้าบ่มีผู้กินบ่
เลยค่ะ
เข้ามา
ช่องเล็กๆค่ะช่วยดันหน่อยค่ะ
โอ้ยเอ็นแล้วบ่มีผู้กินข่อยก็ข้านได้ล่ะเมา
อืมอืม
โอ้ยแมันบ่
ก็เพื่อ
เห็นช่องใหญ่ๆก็ตัวหนังสือวิ่งโอ้
ใส่ซิมมันก็เด้อค่ะ โอ้โอ้โอ้เสือเสือ
แต่ว่าของเรามีคนเข้าดู
เขาอุตส่าห์ทากิน
คนสองคนก็ดีใจแล้ว
ถ้ากินบ่เหรอ
ข้าวกินข้าวเลยนะ
ช่องเล็กแค่นี้เนาะเพิ่งจะเปิด ในโพส channel ดันสามวันเอง
กินจ้ะ
วนนะเด้อ
แซ่บพี่น้อง
ได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว
วันยังหิวข้าวอ่ะ
แซ่บหลายพี่น้อง
ใจมากเลยค่ะ
แซ่บหลาย
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ ร้อนร้อนๆเลย ร้อนจนยังเป็นไออยู่คุณนะพี่น้องเขา
อ่าเจนอยากจะขอฝากเพลงของเจนด้วยนะคะ อยู่ที่อัลบั้มสาวเจนเฮิร์บฝาก
ยังเป็นควันขึ้นอยู่
กินถึงนู่นเลย
ใจนะคะ
มาตอม
มากินถึงนู่นแล้วใส่ผักขา
ลุงดูดก็มีเด้อ
กินถึงไง
อ่าในอัลบั้มมีอยู่สิบเพลงค่ะ
บ้านหมอหนุ่มอะนะ
เพลงแรกก็เป็นเพลงภูไทยค่ะ เกี่ยวกับลูกหลาน
โอ้ยอันนี้เหรอจะรำเหรอจะซ้อมรำใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เจนฝากกับ เอฟ ซี เจนว่า ฝากอัลบั้มเพลงของเจนมีอยู่สิบเพลง
อืม
เป็นเพลงภาษาภูไทยอยู่สองเพลง เพลงแรกคือหัวอกพ่อแม่นะคะ อ่าแล้วก็เพลงที่สาม
กินข้าวพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้ต้มไข่ลาบหมู
ชื่อเมียเงินผ่อนค่ะก็เป็นภาษาภูไทยล้วนๆ
กับผักพาย แซ่บแล้วกินแกงหน่อไม้กับผักพายเดี๋ยวเนาะแต่คอยอยากกินผักพายบ่ได้คือคนอื่น
เสียงเพราะมากครับอ๋อเข้าไปฟังแล้วเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องแม่บุญถินเด้อกินผักพายเป็นตาแซ่บหลายม่วนม่วนบึ้ม
นอกนั้นก็เป็น เพลงลูกทุ่งไป
ม่วนม่วนบึ้มนะ
มาเถอะเดี๋ยวละ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาเข้าไปกินข้าว
นี่ยังลูก
ถ้าไปฟังเพลงเจนแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ก็ยังไงล่ะ น้
แมงตับเต่า
แมงดับเต่าครับ
ออกลูกข้างหลัง
เนี่ย
อันนี้เจ้านะขอย่ามันบูดแล้ว
กินได้ เฮ็ดนี่ไหม
เออ
ไปเมื่อวาน
เนาะแม่ตอมแม่ตอมเจ้าว่าบูดบ่
บูดบ่
ของเจนนะคะ
บูทางมันขุ่นแล้ว
บูดบ่
เฮ็ดหนึ่งนะหน้ามันออกแล้วนี่
อันนี้นะ
ำอันนี้จะบ่บูดหรอกเนาะ
อันนี้
บูด
อันนี้ไปให้ปลากินเนาะ
บูดเออเอาไปทั้งทั้งนี่พร้อม เอาไปเอาใส่กระถางเออเอาไปลงให้ปลาเออเอาลงให้ปลาเด้อ
อืม
ไปให้ปลา
ให้ปลากิน
มามากินข้าวกัน
กินหลายคนเป็นแซ่บเนาะ
แล้วแม่เจ้ากินบ่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเอานี่ไปไว้ก่อน
ลงเติมไหม
เอาตั้งไว้ค่ะแล้วเจ้าก็กินข้าวก่อน
ไปถ้าข้าวกินพัก
ตั้งไว้นี่ก่อนมากินข้าวอิ่มยังเอาไป
ไปวางไว้บ้านก่อนครับแป๊บนึง
บ่เอาเดี๋ยวไป ฟังกะว่าง
พอคอยว่าได้อุ่นมาแล้วติดเขามาเลย
เนี่ยกับข้าวขอยติ๊บนี่ก็เต็มติ๊บต้องอุ่นกิน อุ่นก็ได้ดึงไฟอุ่นหนึ่งข้าวอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ไปมาอุ่นเหรอ
อืม
กินกิน
เย็นเลยเดียว
ตอมเมียอุ่นนะ
มันมือหอดมือ
อยากรู้อะไรถามได้
สวัสดีกันนะคะสวัสดีค่
ก่อนมันกินอาหาร
สวัสดีค่ะ
ะ
เขา